สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้อง สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งไทยทั้งลาวอ่าญี่ปุ่นเกาหลีเนาะค่ะทั้งอ่า ไต้หวันทั้ง แถบยุโรปแถบอเมริกาแล้วก็อ่าออสเตรเลียเนาะค่ะเนาะก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ก็มาเจอกับป้าปุ๋ย Life in ยู เค อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าปุ๋ย Life in ยู เค ด้วยค่ะเด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนในอนาคตในอนาคตเนาะค่ะเนาะเพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยค่ะเด้อ ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ป้าปุ๋ยสิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟังก็สิมาเว้าเรื่องชีวิตป้าปุ๋ยใน ยู เค อีกนี่ล่ะค่ะ อัน ป้าปุ๋ยมาอยู่ ยู เค เนาะป้าปุ๋ยก็ไปไสบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ ไปไสก็มีแต่ลุงบ๊อบพาไปค่ะนั่งรถเมล์ป้าปุ๋ยก็นั่งบ่เป็นเด้อค่ะเด้อย่างเอาค่ะ ยังไปช้อปปิ้งจังซี่มันก็อยู่บ่ไกลบ้านเนาะกับย่างไปก็ประมาณสิบห้านาทีค่ะ กับมีอีกฝั่งนึงก็ นั่งรถก็ประมาณสิบนาทีนี่แหละค่ะอ่าแล้วก็อีกไกลไปแน่ก็ ก็นั่งนั่งรถเมล์ก็ประมาณชั่วโมงนึงเนาะส่วนมากก็มีแต่ลุงบ๊อบพาไปแล้วก็อีกที่นึงก็ นั่งรถไฟก็ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ นั่งรถไฟต่อเดียวเนาะ อ่า ใน ในลอนดอนป้าปุ๋ยก็เคยไปด้วยค่ะเด้อไปในสถานที่ป้าปุ๋ยสามารถไปได้เนาะอยู่ใกล้อยู่อ่านั่งรถไฟต่อเดียวจังซี่นะป้าปุ๋ยไปได้นั่งรถไฟต่อเดียวหรือสองต่อป้าปุ๋ยไปได้ถ้านั่งหลายๆต่อถ้าไปต่อหลายแพลตฟอร์ม ออกมองหันเข้ามองนี้ไปมองหันจังซี่นะป้าปุ๋ยไปบ่เป็นค่ะบ่กล้าไปย่านหลง ถ้าไปถ้าไปกับหมู่นะไปได้อยู่ถ้าไปคนเดียวบ่กล้าไปค่ะถ้าไปสองคนนี่ไปได้อยู่เนาะค่ะเนาะคล้ายๆว่า อ่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละวันนี้ป้าปุ๋ยก็เลยมาอยากเรียนขับรถอยากขับรถเป็นมาสั่นมา ก็เลยมาเตรียมตัวอ่านหนังสืออ่านหนังสืออยู่ปีนึงค่ะ อ่านไปสอบข้อเขียนนะเนาะอ่านหนังสือไปขอบสอบข้อเขียนเกี่ยวกับพวกกฎจราจรนี่อย่างต่างๆนี่แหละเนาะเพื่อนๆหลายท่านที่ขับรถเป็นก็อาจจะรู้จักเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ อ่านเนาะมันเป็นโอ้มันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะ ขนาดภาษาไทยเราก็ยังเข้าใจยากแล้วเนาะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อนๆเอ้ยอ่าอ่าน อ่านแล้วก็เฮ็ดในคอมพิวเตอร์พร้อม มันมีสี่ร้อยข้อค่ะ ที่เฮาที่เฮาอ่านแล้วก็เฮ็ดในคอมพิวเตอร์น่ะเนาะ บางข้อมันก็สิเอาคำถามมาเป็นคำตอบ เอาคำตอบมาเป็นคำถาม แล้วก็บางข้อมันก็อ่าคำตอบสิยาว บางข้อคำตอบก็สิสั้น มันก็เอาคำตอบเดียวนั่นแหละค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮางง แฮ่งป้าปุ๋ยยังเป็นคนปึกเนาะ <laughs> ยังเป็นคนปึกค่ะ วันนี้ก็เฮ็ดในคอมพิวเตอร์ วันนี้พอเฮ็ดคอมพิวเตอร์เสร็จข้อใด ข้อใดที่ถูกคือเฮาเช็คเฮาสามารถกลับมาเช็คได้เนาะว่าเฮาติ๊กข้อใด ว่ามันถูกคือมันบ่ถูกจังซี่นะวันนี้ป้าปุ๋ยก็กลับมาเช็ค สมมุติว่าเฮ็ดเฮ็ดล็อตนี้ไปแล้วป้าปุ๋ยก็เลยกลับมาเช็คว่าข้อที่มันถูกนะข้อใดป้าปุ๋ยจดไว้ค่ะ จดไว้เป็นสมุดจังซี่ล่ะนะสมุดสมุดเล่มนี้ครึ่งครึ่งเล่มเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันก็สิขาดหมดแล้วล่ะเนาะป้าปุ๋ยจดไว้ จดไว้ค่ะ จดไว้คุณค่ะ ที่เป็นปากกาสีแดงนั่นก็คือคำตอบด้วยค่ะเด้อปากกาสีน้ำเงินเนี่ยคือคำถามเนาะป้าปุ๋ยก็จดจดค่ะจด โอ้ยโทษด้วยค่ะเด้อปีหนึ่งค่ะ ที่ป้าปุ๋ยอ่านอ่านหนังสืออยู่เนาะก็เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้พร้อม มันคืออีหยังเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่แหละค่ะป้าปุ๋ยก็สิจดนั่งจดอยู่หั่นละบ่ไปไสคือหมู่บ่มีเนาะบ่รู้จักหมู่กับหมู่ก็บ่หลายนะมันสินะก็รู้จักหมู่อยู่แต่ว่าหมู่ก็บ่หลายหมู่ป้าปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ไปหาหมู่ส่ำใดเนาะค่ะเนาะมาอยู่นี่ก็คือก็เฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนแล้วก็นั่นล่ะมีเวลาก็ไปช้อปปิ้งจังซี่นะเอาละมานี่ไปสอบสอบ theory test สอบข้อเขียนนะอยู่สองครั้งถึงผ่านค่ะ ครั้งแรกบ่ผ่าน ครั้งที่สองจังผ่าน ครั้งแรกป้าปุ๋ยรู้สึกว่า เขาจะเอาทั้งหมดสี่สิบ สี่สิบสี่ข้อค่ะ มันมีสอบสองอย่างอ่าอ่าอย่างหนึ่งป้าปุ๋ยจำไม่ได้ว่ามันสอบอีหยังอ่ามันสอบสองอย่างค่ะ ต้องผ่านในสองอย่างเนาะป้าปุ๋ย เดี๋ยวป้าปุ๋ยจำมันอยู่ในมุมปากป้าปุ๋ยนี่แหละป้าปุ๋ย มันก็หลายปีแล้วเนาะเก้าปีแล้วเนาะป้าปุ๋ยก็เลยจำบ่ได้มีสอบสองอย่าง ต้องผ่านสองอย่าง ครั้งแรกป้าปุ๋ยบ่ผ่านอยู่อ่า มีมีอย่างหนึ่งสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ข้อเขาต้องผ่านในสี่สิบสี่ข้อนั่นเอากับผ่าน อย่างที่สองนี่ อันที่สองนี่จะข้อบุป้าปุ๋ยก็จำไม่ได้เนาะนั่นแหละป้าปุ๋ยก็เลยผ่านครั้งที่สองป้าปุ๋ยก็เลยผ่านคือตั้งตั้งใจสอบ คือบ่ เพื่อนนี่ยังล่ะ ตั้งใจสอบ บ่ตื่นเต้นอ่าบ่ตื่นเต้นถ้าเขาตื่นเต้นแล้วมันสิเฮ็ดบ่ได้ป้าปุ๋ยก็ตั้งใจ คือเฮ็ดคำเฮ็ดเฮ็ดข้อสอบให้หมดหมดเวลาที่เขาให้มาเนาะก็เฮ็ด นั่นแหละพอสอบผ่านเสร็จ ก็เลยมาเรียนขับรถ เรียนขับรถตอนแรกก็โอ้ย กับครูผู้หญิงค่ะ เรียนมือแรกจับพวงมาลัยจังซี่ล่ะ หมุนพวงมาลัยจังซี่ล่ะค่ะ หมุนอยู่จังซี่ล่ะครูสอนขับรถก็ตีมือแปะเป็นครูผู้หญิงเนาะก็ตีมือเทนอย่างสั้นว่าซั่นว่าอ่า เวลาเธอสิหมุนพวงมาลัยมาทางซ้ายเธอก็ปล่อยข้างขวาว่าซั่นว่า ถ้าเธอจะหมุนมาทางขวา เธอก็ปล่อยข้างซ้ายว่าซั่น อ่า เวลาเธอกลับบ้านเธอหาอย่างกลมๆมา practice เด้อว่าซั่นว่ามามาอ่า มาไอ้นั่นเด้อมาฝึกว่าซั่นว่าป้าปุ๋ยก็เลยมาจับจานจับอีหยังเบาๆนี่แหละค่ะเฮ็ดอีหยังกลมๆตัดกระดาษกลมๆมา มามาฝึกเนาะ เวลาจับพวงมาลัยเธอก็อย่าจับจังซี่ว่าซั่นว่าคือโมโหให้ไผมาว่าซั่นป้าปุ๋ยก็จับจังซี่ล่ะเนาะอยู่จังซี่ล่ะเก่งอยู่จังซี่ล่ะเธอ relax ว่าซั่นว่า มันสิเฮ็ดให้เธอสบายว่าซั่นเธอบ่ต้องห่วงฉัน เวลาเป็นนี่ยังมาฉันก็เหยียบเบรกกับเธออยู่ว่าซั่นว่าฉันมีเบรกอยู่ว่าซั่น ครูก็สิมีเบรกอีกข้างหนึ่งเนาะ อะไรมานี่ก็เรียนเรียนกับครูผู้หญิงได้ประมาณ บ่ถึงยี่สิบชั่วโมงค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นครูผู้ชายเพราะว่ามีหมู่คนหนึ่งเขาก็เรียน เขาก็สอบผ่านก่อนป้าปุ๋ยเนาะ เขาก็บอกว่าครูคนนี้สอบดีเออครูคนนี้อ่าสอนดีเด้อว่าซั่นว่า ก็เลย มา book กับครูคนนี้ ถ้า book ถ้า book ห้าชั่วโมงขึ้นไปนี่ มันจะได้ถืกค่ะห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนี่มันจะได้ถืกรู้สึกว่าป้าปุ๋ยจะเรียนตอนนั้น ชั่วโมงละยี่สิบปอนด์ค่ะ ถ้า book ห้าชั่วโมงขึ้นไปนี่มันก็จะได้สิบเก้า สิบเก้าปอนด์นะคะเนาะ สมัยตังกี้ สมัยสมัยนี้ก็บ่รู้คือกันว่ามันมันชั่วโมงเท่าใด ไปเรียนไปเรียนเกียร์กระตุกเด้อค่ะเด้อบ่ได้เรียนเกียร์ออโต้เนาะเขาจะสอนเกียร์กระตุก เพราะว่า เวลาเฮาเฮาจะขับ ถ้าเฮาเฮาไปเรียนเกียร์ออโต้เนี่ย เวลาเฮามาขับเกียร์กระปุก มันก็สิขับบ่เป็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเฮาเป็นเกียร์กระตุกแล้วเฮาไปเรียนเฮาเฮาไปเฮาไปขับเกียร์ออโต้ได้ค่ะ แต่ว่าเขาก็มีสอนค่ะเกียร์ออโต้แต่ว่ามันแพงนะคะเนาะส่วนมากเขาจะบ่สอน วันนี้ ก็เลยเรียนเรียนเกือบสองร้อยชั่วโมงเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆบ่แม่นเกือบละคือสองร้อยชั่วโมงกว่า สองร้อยชั่วโมงกว่าก็เอายี่สิบปอนด์คูณเข้าไปค่ะ ก็เกือบ อ่าก็เกือบ ก็สองพันกว่าค่ะสองพันกว่า เพราะว่าตอนนั้นค่าเงินปอนด์หนึ่งมันก็ได้ประมาณห้าสิบห้าสิบขึ้นเนาะห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกก็แล้วนี่แหละค่ะ ช่วงนั้นเงินยังบ่ทันได้ลงคือคือทุกมื้อนี้เนาะนั่นละก็ไปสอบ สอบสี่ครั้ง สอบใบขับขี่ครั้งที่สี่ถึงผ่านค่ะ ครั้งแรกก็บ่ผ่าน เพราะว่าครั้งแรกป้าปุ๋ยจำได้ว่าครูครูมาจับพวงมาลัยกับป้าปุ๋ยเนาะครูมาจับพวงมาลัยมาหักพวงมาลัยเพราะว่าอ่าครูจะพาออกถนนใหญ่ถนนถนนสามเออประมาณถนนสี่เลนค่ะ จะออกถนนสี่เลนเขาออกจากซอยเนาะเขาก็ต้องเลี้ยวเขาก็ต้องชะลอให้รถทั้งขวาไปก่อนจังซี่นะอันนี้ป้าปุ๋ยผัดบ่ชะลอป้าปุ๋ยผัดบ่เบิ่งทั้งขวาครูผัดมาจับพวงมาลัยกับป้าปุ๋ยเธอเธอเห็นหยังเธอคือบ่เบิ่งอ่าถนนข้างขวาว่าซั่นว่ารถข้างขวาให้รถข้างขวาไปก่อนว่าซั่นอันแล้วป้าปุ๋ยก็เลยว่าเอ้ยตกแล้วว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยตกค่ะครั้งแรกครั้งที่สองก็บ่รู้คือกันว่าตกเพราะอิหยังครั้งที่สามก็บ่รู้เออครั้งที่สามรู้สึกว่าครูจะมาเหยียบเบรกคือจะปิดจะมันจะอันตรายครูก็เลยมาเหยียบเบรกซอยมาเหยียบเบรกป้าปุ๋ยก็จะออกถนนใหญ่คือกัน ถนนบ่แม่นถนนใหญ่ค่ะ ถนนสองเลนป้าปุ๋ยก็จะออก แต่ว่ารถมันมาไวเนาะมันมันตรงนั้นมันเป็นทางโค้งแล้ว แล้วเฮารถมันมาไวจังซี่นะเฮาเบิ่งบ่ทันครั้งที่สามป้าปุ๋ยตกก็รู้ว่าเจ้าของตกอีก ครั้งที่สี่ป้าปุ๋ยกะป้าปุ๋ยจำได้ว่าครั้งที่สี่แม่ป้าปุ๋ยเสียชีวิตป้าปุ๋ยกลับไปบ้าน แม่ป้าปุ๋ยเสียก็เลยไปเผาแม่ก็เลยกลับมา กลับมาก็เลยมาบุก มาบุกสอบครั้งที่สี่พอมาบุกสอบครั้งที่สี่กะครูคุ้มสอบกับครูสอนขับรถคนละคนนะคะเด้อเขาบ่สามารถให้ครูคุ้มอ่าครูสอนขับรถเฮามามาคุ้มสอบเฮาได้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละก็จะเป็นครูอีกคนนึงค่ะ ที่เฮาบ่รู้จัก สอบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็บ่แม่นครูคนเดียวกันกันค่ะครูครูคนละคนนะคะเนาะมานี่พอมื้อนั้นก่อนสิสอบ ก่อนสิสตาร์ทรถสอบเอาใบขับขี่เนาะเราก็ต้องไปเรียนเราก็ต้องไปขับกับครูสอนขับรถเฮาก่อนชั่วโมงหนึ่งมานี่พอเสร็จแล้วก็เลยมาอ่าเข้าไปในโรงเรียนก็เลยบอกว่า เขาก็บอกว่าครูคนนี้เด้อจะโคตรเป็นคนคุ้มสอบเธอว่าซั่นว่านั่นล่ะก็เลยเราชื่อปีเตอร์วันนี้ก็เลยขึ้นรถฝั่งขวาเพราะว่าพวงมาลัยอยู่ฝั่งขวาเนาะของอังกฤษฝั่งพวงมาลัยอยู่ข้างฝั่งขวาคือจังคือบ้านเฮานั่นล่ะค่ะครูก็นั่งอยู่ฝั่งซ้ายครูคุมสอบนั่งอยู่ฝั่งซ้ายพอขึ้นรถไปเสร็จ <laughs> พ่อพ่อพ่อปุ๋ยยังพ่อปุ๋ยนกมือไหว้จังซี่ล่ะเอิ้นพ่อแม่พี่น้องมาซอย แม่เอ้ยพ่อเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปู่ย่าตายายมาซอยเด้อแน่เด้อมื้อนี้สิสอบเอาใบขับขี่ว่าซั่นว่ามาซอยมาซอยให้สันผ่านแน่เด้อว่าซั่นว่า <laughs> ก็ก็นั่งนั่งนั่งเว้าในใจค่ะนั่งนั่งไอ้ นั่งเว้าในใจเนาะ ครูคุมสอบว่าอีนี่มันเฮ็ดหยังว่าได้บุก็ประมาณอยู่ประมาณสองนาทีนะคะนั่นล่ะค่ะค่ะอ่านั่งเว้าในใจเนาะก็เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเมิดมาซอย <laughs> มาซอยเป็นกำลังใจให้คือเรียกสมาธิเนาะค่ะเนาะอันนี้ครูคุมสอบว่าอีนี่มันเฮ็ดหยังว่าได้บุก็สิอมยิ้มในใจคือคุมสอบครูคุมสอบนี่สิบ่สิบ่เว้าอีหยังสิบ่อีหยังเลย <laughs> นั่นล่ะว่าป้าปุ๋ยว่าป้าปุ๋ยอธิษฐานเสร็จป้าปุ๋ยก็ ว่าซั่นว่าคือเรียกความมั่นใจมา <laughs> กูก็สิตกใจที่อ้าวอีนี่มันเฮ็ดหยังอีกว่าได้บุ <laughs> ป้าปุ๋ยก็ยังคือจากหัวเจ้าของอยู่ค่ะ อะไรวันนี้ก็เลย ก่อนสิสตาร์ทรถครูก็บอกว่าเธอตรงไปนี่เธอเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายเสร็จเธอตรงไปเธอก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงไปเธอก็เลี้ยวขวาอีกจังซี่นะ ครูก็สิบอกเนาะถ้าสมมุติว่า เฮาเลี้ยวซ้ายแล้ว เฮาบ่เลี้ยวขวาแรกเฮาไปเลี้ยวขวาที่สองก็บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังเนาะบ่บ่ถือว่าเฮาตกเพราะว่าเฮาจำได้ว่าครูบอกให้เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปแล้วก็ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาใดก็ได้ค่ะแล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาอีกคือเฮาต้องจำให้ได้ว่าครูบอกเฮาว่าจังใด นั่นล่ะ ป้าปุ๋ยก็ขับไปเรื่อยๆเนาะขับไปเรื่อยๆคือคิดในใจว่าก่อนจะออกรถว่าเออตกคราวนี้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าตกมาแล้วสองครั้งเอ้ยสามครั้งจังซี่นะตกอีกครั้งหนึ่งก็บ่เป็นหยังป้าปุ๋ยก็เฮ็ดตัวสบายๆก็ขับไปเรื่อยๆ พอขับจนครบ จนครบชั่วโมงเสร็จ บ่ถึงชั่วโมงค่ะประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะ ก็เลยมาจอดตรงโรงเรียนขับรถ อ่า ครูคุมสอบก็เลยว่า you complete your driving test ว่าซั่นว่า เอ้าก็แม่นแล้ว มันก็หมดเวลาแล้วเด้ว่าซั่นว่า มานี่ เอาว่าเอ้า complete ก็คือเสร็จสมบูรณ์ driving your driving test ว่าซั่นว่าเอ้า เอ้าแสดงว่ากูผ่านนี่นี่ว่าซั่นว่าดีใจวันนี้ครูก็เลยถามเอาอันพาสปอร์ตเพราะว่าถ้าเฮาถ้าเฮาผ่านนี่ครูครูจะถามเอาเอาพาสปอร์ตเนาะค่ะเนาะครูก็ถามเอาพาสปอร์ตเฮาจังซี่นะไปเพื่อไปออกใบขับขี่ให้เฮา ก็เลยว่าอ้าวก็เลยถามครูว่าฉันผ่านติก็เลยว่าจังซี่เนาะครูคุมสอบ เออเธอผ่านว่าซั่นว่าว้าย thank you ก็เลยว่าจังซี่ก็เลยขอบคุณขอบคุณ ครู อ่าปีเตอร์ครูคนที่คุมสอบนี่ก็เลยยิ้ม ก็เลยยิ้มให้ป้าปุ๋ย วันนี้พอลงรถแล้ว อ่าดาเรนครูที่ที่ครูที่สอนขับรถป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยก็เลยบอกดาเรนว่าดาเรนฉันผ่านก็เลยว่าจังซี่เนาะ ดาเรนก็ว่าติว่าซั่นว่าแล้วว่าได้จังไดว่าซั่นว่าดาเรนว่าเนาะ ฮู้บ่ปีเตอร์เนี่ย อ่าเป็นเป็น ครูคุมสอบที่ ให้คนผ่านยากที่สุดว่าซั่นมีปีเตอร์นี่แหละคนผ่านยากที่สุด แสดงว่าเธอขับรถดีว่าซั่นว่า <laughs> อันนี้ป้าปุ๋ยก็บ่รู้คือกัน ครูอ่าปีเตอร์ครูที่คุมสอบนี่อาจจะให้คะแนนสงสารป้าปุ๋ยก็ได้ ที่ป้าปุ๋ย ที่ป้าปุ๋ยนบมือไหว้เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นญาติพี่น้องมาเนาะนั่นล่ะค่ะก็เลยก็เลยดีใจครั้งที่สี่ผ่าน สอบแต่ละครั้งก็ หมดครั้งละร้อยเด้อค่ะเด้อ <laughs> ครั้งละร้อยเนาะค่ะเนาะหมดครั้งละร้อย ก็รวม กับอ่าค่าเรียนเฮาอีกก็ ดาวน์รถได้คันหนึ่งค่ะ <laughs> เกือบสามพันปอนด์ <laughs> เกือบสามพันปอนด์ค่าเงินสมัยตังกี้มันก็แพงเนาะค่ะเนาะห้าสิบกว่าเนาะนั่นแหละค่ะ <laughs> ได้ได้ใบขับขี่มาแล้วกับมานอนกอดซื่อๆค่ะรถก็บ่ขับ ขับมาปีปีแรกขับอยู่อ่าปีสองปีแรกขับอยู่ อ่าถ้าเขาขับรถผ่านใหม่ๆนี่เอาสิติดตัว P ค่ะตัว P ก็คือหมายตัว you pass เนาะตัว P ก็คือ pass ให้คนที่ขับรถตามท้องถนนฮู้ว่า เออ คนนี้เพิ่งผ่านการอ่า อ่าสอบใบขับขี่มาเด้อเพิ่งผ่านการขับรถมาจังซี่นะ เขาก็สิได้รู้เนาะแต่ว่าบางคนถ้ามั่นใจก็บ่บ่ติดค่ะ ส่วนมากเขาสิให้ติดแค่สองสองถึงสามอาทิตย์แล้วแต่คนเด้อค่ะเด้อ ฮู้บ่ว่าปุ๋ยติดเท่าใดสองปีค่ะติดตัว P อยู่สองปีป้าปุ๋ยก็ไปซื้อรถคันน้อยๆมาขับเนาะค่ะเนาะคันเก่าๆมาขับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่งขับขับเป็นใหม่จังซี่นะก็เลยเอาคันเก่าๆแล้วค่าอ่า ค่าอิหยังก็ล่ะค่าประกันมันก็สิบ่ได้หลายเนาะค่ะ ถ้าเป็นรถเก่าเนาะค่าประกันก็สิบ่ได้หลาย แล้วอีกอย่างหนึ่งอายุเฮาก็หลายนำจังซี่นะค่าประกันก็บ่เสียหลายค่ะ ป้าปุ๋ยก็บ่ได้ขับไปไสค่ะลุงบอกก็บอกว่าเธอก็บ่ขับไปหาหมู่ถ้าเธอขับไปหันไปนี่ก็เลยว่าบ่กล้าขับ ฉันย้านฉันหลงว่าซั่น ไปหาหมู่ก็จักสิมีหาหมู่ผู้ใดว่าซั่นป้าปุ๋ยก็บ่ค่อยมีหมู่ปานใดเนาะ ขับไปแค่ที่ทำงานแล้วก็ขับกลับค่ะ ที่ทำงานก็บ่ไกลเนาะแค่นั้น เวลาไปช้อปปิ้งก็ขับไปอยู่ครั้งสองครั้งก็บ่ขับอีก เพราะว่า ตรงตรงจอดรถมันน้อย มันซองน้อย ก็เลยบ่กล้าขับไป จนเท่าทุกมื้อนี่ค่ะ บ่ขับเก้าปีแล้วเอาใบขับขี่มานอนกอด รถคันนั้นติดติดตัวพี่อยู่สองปี จนว่าแกะบ่ออกค่ะ ต้องเอาน้ำร้อนร้อนๆหรือเอาเป่าเอ่อเอา เอาแนวเป่าผมเนาะไปเป่าออก มันจังออกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันติดสองปีแล้ว วันนี้ป้าปุ๋ยก็เลยว่า เอออ่าเก็บรถไว้สองปีแล้ว รถบ่ขับแล้วก็เขียเสียอ่าประกันฟรีซื่อๆว่าซั่นว่า ก็เลยว่าป้าปุ๋ยว่าสิขาย วันนี้ป้าปุ๋ยก็เลย ก็เลยว่าสิขาย พอดีลูกสาวลุงบ๊อบอ่ารถเขาบ่มีรถขับ พอดีรถรถเขาเสีย เขาก็เลยว่าทันได้ซื้อรถขับบัดนี้เขาก็บ่มีเงินนำล่ะบ่มีเงินซื้อรถใหม่นำก็เลยป้าปุ๋ยก็เลยว่าเอ้าอ่าในเมื่อฉันจะขายรถอยู่แล้วก็เลยอ่าเอาให้ลูกสาวเธอซะเอาให้ลูกสาวเจ้าซะป้าปุ๋ยวาจั่งซี้เนาะก็เลยยกให้ลูกสาวลุงบ๊อบไปขับ โดยที่บ่ได้บ่ได้เอาเงินนำเขาค่ะ เงินซื้อรถก็คือเงินป้าปุ๋ยนี่แหละก็บ่จักพันหรอกค่ะ ประมาณ สามพันกว่านี่แหละ สามพัน ปอนด์ สามพัน กว่าเนาะมันเป็นรถเก่านั่นแหละก็เลยยกให้เขาไปตั้งแต่นั้นมาป้าปุ๋ยก็จับรถลุงกับลุงบ๊อบอยู่ตั้งกี้ลุงบ๊อบรถของลุงบ๊อบสมัยตั้งกี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะค่ะเนาะวันนี้ลุงบ๊อบก็มาซื้อรถใหม่ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเกียร์อ่ะอ่ะสมัยตั้งกี้ลุงบ๊อบจะขับเกียร์อ่าเมนูขับขับเกียร์กระตุกเนาะวันนี้ลุงบ๊อบก็เลยมาซื้อรถใหม่เป็นเกียร์ออโต้เพื่อป้าปุ๋ยจะได้ขับง่ายว่าซั่นว่าป้าปุ๋ยก็มาขับอยู่อยู่บ่โดนค่ะ กับลุงบ๊อบป้าปุ๋ยก็บ่ขับอีกเลยหลายปีแล้วป้าปุ๋ยก็บ่ขับอีกเลยเนาะค่ะเนาะเสียเงินไปฟรีๆเนาะค่ะเสียเงินดาวน์รถได้คันหนึ่งนั่นแหละค่ะป้าปุ๋ยก็บ่ไปไสก็เอาใบขับขี่มากอดไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้ค่ะว่าการอ่าการสอบใบขับขี่ในอังกฤษนี่มันโหดขนาดใด ค่าใช้จ่ายแพงขนาดใด เพื่อนๆที่อยู่ในอังกฤษอาจจะรู้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ <laughs> ป้าปุ๋ยกะ นี่แหละเมื่อคลิปนี้ป้าปุ๋ยก็มาเว้าเรื่องการสอบเอาใบขับขี่ของป้าปุ๋ยเนาะค่ะเนาะอยู่ใน ยู เค เนาะค่ะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆสำหรับป้าปุ๋ยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อมันก็ยาวอีกแล้วป้าปุ๋ยก็สิจบไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนในอนาคตที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะค่ะเนาะอย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย